เวลานี้ก็เป็นเวลาที่แนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าในตอนต้นจะขอแนะนำถึงหลักกรรมฐานทั่วไปก่อน เวลาใกล้ๆจะบ่าย เวลาใกล้ๆบ่ายโมง จึงจะแนะนำ วิธีปฏิบัติพระกรรมฐานเฉพาะมโนยิทธิ คือเวลาตอนต้นนี้เคยแนะนำหลักสูตรกรรมฐานทั่วๆไป ความจริงการขึ้นต้นเหมือนกันทุกกองกรรมฐานจริงๆมีสี่สิบกอง หลักการที่ผ่านมาแล้วที่เราที่เล่าสู่กันฟังมาเหมือนกันหมดทุกกอง จะแยกกันต่อเมื่อแยกกองไปทำโดยเฉพาะแต่ต้องได้เบื้องต้นก่อน สำหรับวันนี้ ก็จะยุดจะงดสุขาปสโกไว้ชั่วคราว เมื่อวานนี้พูดถึงฌาน วันนี้ก็จะนำกำลังของฌานมาใช้ในด้านความเป็นทิพย์ ที่เรียกว่าทิพยคุยานแต่ความจริงทิพยญาณนี้ก็ศึกษากันมาแล้ว ท่านที่ยังไม่ได้ประเดี๋ยวก็ฝึก ก็จะขอนำผลของทิพยญาณมาเล่าสู่กันฟัง ในเมื่อทุกคนได้ทิพยคุยานแล้ว อย่าลืมว่าทิพยคุยานแปลว่ามีความ รู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจทิพย์นั่นเอง ทิพยญาณนี้เป็นพื้นฐานของญาณอีกเจ็ดอย่าง รวมทั้งทิพยญาณด้วยก็เป็นแปดอย่าง นี่ความจริงสำหรับท่านที่เจริญได้แล้วถ้าคนจะทำกรรมฐานญาณทั้งแปดอย่างนี้คล่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนี่มีความสำคัญมากจำเป็นต้องทำให้ได้และให้คล่องเพราะมีเวลามาก ความจริงการฝึกให้คล่องก็ใช้ไม่ใช้เวลาไม่มากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราคล่องในทิพยคุยาน ญาณอีกเจ็ดอย่างก็ได้เท่ากัน เป็นไปแต่รู้จักวิธีใช้เท่านั้นเองไม่มียาก คำว่าทิพยญาณแปลว่าความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ หรือว่าใช้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าจากใจทิพย์ <coughs> คือเอาจิตรู้แทนตา เวลาที่เราจะใช้เราหลับตาก็ไม่ใช้ตา ใช้ใจ ถ้าทุกคนได้ทิพยญาณแล้วพยายามฝึกให้แคล่วคล่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่จะใช้กำลังญาณ เพื่อความรู้ได้ความเป็นทิพย์ ถ้ามีเวลามากอันดับแรกพิจารณาไข้ครวญร่างกายเสียก่อน ให้เห็นว่าร่างกายของเรานี่มันเกิดมาเพื่อทุกข์ เพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คือร่างกายที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดจะเป็นร่างกายเรากายเขากายใครกายมนุษย์กายสัตว์เหมือนกันหมด มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลาง มีการสลายตัวในที่สุด ขณะที่เกิดทุกข์ขึ้นก็มีแต่ความทุกข์ ความเหน็ดเหนื่อยก็ความทุกข์ความร้อนเกินไปก็ทุกข์หนาวเกินไปก็ทุกข์ ความหิวความกระหายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ในเมื่อเห็นว่าร่างกายเป็นพื้นฐานของความทุกข์ก็คิดต่อไปว่าต่อนี้ไป เราในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ต่อไปเบื้องหน้า ถ้าบังเอิญนี่ร่างกายสลายตัวแล้วเราไม่ต้องการร่างกายนี้อีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน พอคิดอย่างนี้แล้วใจจะสงบจากกิเลส เมื่อใจสงบจากกิเลสก็ใช้อานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออกก็คำภาวนา แต่ก็อย่าใช้อารมณ์ให้เครียด ใช้อารมณ์ใจเบาๆแบบสบายๆเอาในใจจับพระรูปพระโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส ถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วก็ดูพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้น ในจุดนี้ถ้าเรานึกจิตใจนึกเห็นภาพพระพุทธรูปก็ดี ได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเจนแจ่มใสขนาดไหน ภาพอันนี้จะเป็นพื้นฐานในการเห็นของภาพทุกภาพต่อไปข้างหน้า เมื่อในเมื่อใช้กำลังทิพยานที่เรียกว่ายังเป็นชื่อทิพยานอยู่แล้วก็ต้องการเห็น อย่างเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหม เห็นนรกเห็นเปรตเห็นอสุรกายเห็นสัตว์เดรัจฉานเห็นเขตแดนต่างๆจักรวาลทั้งหมดในดาวดวงดาวต่างๆต้องการเห็น ใครอยู่ที่ไหนเราอยากจะเห็นใจมันก็เห็นไปหมด อย่างนี้เชื่อมีสภาพแจ่มใสของความเป็นทิพย์ นี่คำว่าทิพยานก็แค่เห็นกัน ที่ไปได้เป็นกำลังของอภิญญาแล้วจบต่อไปเราก็ใช้ญาณที่สองต่อ ญาณที่สองคือจุตูปปาติญาณ คำว่าจุตูปปาติญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ท่านเขียนอย่างนั้น นี่ก็หมายความว่าเรานึกถึงคนหรือนึกถึงสัตว์ หรือว่าเห็นคนหรือว่าเห็นสัตว์ เห็นแล้วปั๊บเราอยากจะทราบว่าบุคคลคนนี้สัตว์ตัวนี้ ก่อนจะเกิดมาเป็นคนมาจากไหน มาจากนรก หรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากคนมาจากเทวดาหรือพรหมนางฟ้าก็ตาม เราอยากจะทราบเราก็จะทราบได้ทันที ว่าการเกิดของเขานี้มาจากไหน ตอนนี้ถ้าทราบข่าวถึงคนตาย สัตว์ตาย อยากจะทราบว่าคนที่ตายและสัตว์ที่ตายนี่ตายจากโลกนี้แล้วไปไหน เราจะเห็นภาพนั้นรู้ได้ทันทีว่าเขาผู้นั้นมีความสุขมีความทุกข์ไปขนาดไหน การรู้อย่างนี้เรียกว่าจุตูปปาติญาณแต่ความจริงก็ไม่ต้องฝึกอะไร ถ้าตามแบบฉบับเขาต้องฝึก แต่ว่าผมพยายามลองทำมาแล้วไม่มีความจำเป็นต้องฝึก มีความสำคัญที่ทิพยานตัวเดียวญาณเดียว ถ้าทิพยานดีการคล่องตัวแล้วมันก็รู้เอง นี่ต่อไปก็เป็นเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี่มีความสำคัญ คือการรู้ใจของคนอื่น แต่ก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นนะเรารู้เราต้องเห็นใจเราก่อนรู้ใจเราก่อนคำว่ารู้คือเห็นใจของเราก็ดีใจของบุคคลอื่นก็ดี ตามลักษณะวิสุทธิมรรคท่านบอกมีอาการอยู่หกอย่างลักษณะของจิต แต่ว่าถ้าโดยย่อแล้วก็เป็นสามอย่าง คือในจิตสีดำ ถ้าจิตสีจิตสีขาวและจิตสีแดง แต่วิสุทธิมรรคที่ขยายไปหกอย่างว่าดำมากหรือดำน้อยขาวมากหรือขาวน้อยแดงมากหรือแดงน้อยอันที่นี้เราไม่จำเป็น ใช้แค่สามอย่างพอ นี่อย่างหยาบนะ เป็นวิธีดูจิตอย่างหยาบ เราก็ฝึกดูใจของเรา ใจของเราเวลาที่อารมณ์มันสบาย อารมณ์ของสีของจิตเป็นยังไงตอนนี้สีของจิตดูทั่วๆไปเขาพูดก่อน ว่าถ้าจิตสีดำมีความทุกข์ จิตสีขาวมีอารมณ์ทรงตัวอุเบกขาคือเฉยๆมีอารมณ์สบายๆถ้าจิตสีแดงมีความสุขมีความยินดี ยินดีจากผลที่ได้มาจากวัตถุที่ได้มา นี่เราก็ต้องพยายามฝึกจิตของเราดูใจของเราก่อน ดูใจของเราว่าใจของเราเวลาเวลานี้กำลังใจเป็นยังไงมันมีสียังไงตื่นเช้าเมื่อจะมีความสำคัญอันนี้ไม่ยาก แต่ว่าอย่าเข้าข้างตัว แต่เห็นกำลังจิตของเราเป็นสีเนื้อธรรมดา สีเนื้อธรรมดาไม่ใช่เขียวไม่ใช่แดงไม่ใช่ขาวอย่างเมื่อกี้นี้ สีเนื้อธรรมดามันก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีความยินดี ก็ถือว่าจิตนี้ยังมีกิเลสมาก ยังมีความเศร้าหมองมาก นี่ต่อไปก็พยายามทำสมาธิให้สูงขึ้น มีใจสะอาดขึ้นพยายามระงับนิวรณ์อย่าให้กวนใจ เวลานั้นเฉพาะเวลานั้นถ้านิวรณ์ระงับ อารมณ์ใจมีความสุข ถ้าจิตก้าวเข้าถึงสู่ขั้นปฐมฌาน เอางี้ก่อน ถ้าจิตเริ่มเข้าถึงปีติ ภาพของจิตจะมีกระแสคล้ายๆกับสีเนื้อแต่ว่าเหมือนมันสีเนื้อเลื่อมเป็นมันขึ้นมา สีเลื่อมขึ้นมา ถ้าจิตเข้าเข้าเข้าถึงปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง รอบๆตัวของจิตทั้งหมดมันจึงสมมติจิตกลม เปลือกรอบเข้าไปทั้งหมดทุกด้านมันจะเป็นแก้วเข้าประมาณหนึ่งในสี่ แล้วก็ ต่อไปถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สอง ก็จะเป็นแก้วใสเข้าไปในสองในสี่ลึกเข้าไป ถ้าจิตถึงฌานที่สามมันจะเป็นแก้วหมดตัวแต่จะมีแกนกลางเป็นสีแดง ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สี่มันจะจิตเป็นแก้วใสทั้งหมดแกนกลางจะหายไป นี่การฝึกดูจิตต้องดูทุกๆวันพยายามฝึกให้คล่อง เพื่อเป็นการรู้กำลังใจของคนอื่น ต่อไปถ้าเราใช้กำลังของวิปัสสนาญาณควบ คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องควบอยู่แล้วแต่นี้เรามาใช้กำลังวิปัสสนาญาณขั้นมีความสำคัญ เอาขั้นตัดกิเลสกัน วิปัสสนาญาณขั้นตัดกิเลสถ้าหากปฏิบัติแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยมันช้าเหลือเกิน ต้องปฏิบัติตามขอบเขตที่เขาจะพึงได้กัน วิปัสสนาญาณขั้นแรก ที่เราจะใช้ก็คือใช้การตัดสัญญาสามตรง สัญญาสามมีอะไรบ้างคือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามทิรปตาปรามาสก็มีแค่สามอย่าง ถ้าตัดได้สามอย่างอย่างหยาบ และอย่างกลางเป็นพระโสดาบัน ถ้าตัดได้อย่างละเอียดเป็นพระสิกขาคามีอันนี้ก็ไม่ยาก อันดับแรกแล้วก็จับเข้าตัดสัญญาตัวต้น คือสกายทิฏฐิสกายทิฏฐิท่านแปลว่า คือว่าสกายทิฏฐิจริงแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา คือมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะทรงอยู่ตลอดกาล มันจะไม่แก่มันจะไม่ป่วยมันจะไม่ตายเพราะมีความเผลอจากกิเลส การตัดสกายทิฏฐิก็ยอมรับตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเรานี่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ต่อไปมันก็แก่ขึ้นไปทุกวันทุกวัน ในช่วงที่ทรงตัวอยู่ มันก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายมีความหิวมีความกระหายมีความเดือดร้อน และมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจในที่สุดมันก็ตาย ไอ้ยอมรับนับถือว่าร่างกายตายร่างกายตายก็รู้กันแค่ตาย ปัญญายังไม่ได้ใช้สูงรู้แค่นี้ มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายกันแน่ แล้วก็ใช้ปัญญานิดหนึ่งว่าความตายถ้าตายขึ้นมาแล้วมันจะไปไหนกันบ้าง ถ้าจิตของเราชั่วเวลาตายไปอบายภูมิ ถ้าจิตของเราผ่องใสมีอารมณ์เป็นกุศลจะไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกหรือไปนิพพาน จากนั้นก็เป็นการป้องกัน อบายภูมิ คือว่าก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิ จิตใจก็น้อมเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ นี่ต้องนับถือด้วยความจริงใจไม่ใช่สักแต่ว่านับถือเวลาที่นั่งกรรมฐานนะ ความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานแล้วทั้งวัน นั่นหมายความถ้าจิตว่างจากอารมณ์อื่นมันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สักวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ตาย แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะคิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้เป็นมันเป็นของธรรมดาร่างกายจะตายไม่ใช่สิ่งธรรมดา ในตอนนี้ในเมื่อยอมรับนับถือพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจก็เป็นจุดหนึ่งที่จะป้องกันอบายภูมิ แต่ว่ายังกันไม่ได้ตลอดกาล ต่อไปก็ศีลปตปรามาสอันนี้ที่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในตัดสัญญาข้อที่สองคือวิจิกิจฉา ไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ และข้อที่สามศีลปตปรามาส รักษาศีลให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกมลสิบ เราจะไม่ยอมละเมิดเด็ดขาด ฉะนั้นหมายความว่ายังไงก็ตามจะไม่ละเมิดกันแน่ ตอนนี้เราก็มาตรวจดูว่าหนึ่งการลืมความตายของเรามีไหม เราจะเห็นว่ายังไม่ลืมความตายไม่เราไม่ลืมความตาย มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะเข้าถึงเราในวันนี้ไว้เสมอ ที่ยก็พยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ หลังจากนั้น ก็รักษาศีลห้าให้ครบถ้วน พอถึงรักษาศีลห้าครบถ้วนนี้ก็ดูอารมณ์ใจ ถ้าบังเอิญกำลังใจก็ห่างนิพพานมาก่อน มาเข้าถึงจุดนี้กำลังใจมีความมั่นคงคิดไว้จุดเดียวว่าถ้าเราตายเราเวลานี้เราต้องการไปนิพพาน จิตรักพระนิพพานอย่างเดียวขึ้นชื่อสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีความต้องการสำหรับเรา ตอนนี้เข้าเขตโคตรภูญาณของพระโสดาบัน หลังจากนั้นถ้าความเป็นพระโสดาบันเข้าถึงจิตยอมรับนับถือกฎธรรมดาเริ่มมีขึ้น อารมณ์เริ่มเริ่มเยือกเย็นแต่ยังไม่สามารถตัดราคะโทสะโมหะได้นะ แต่ว่าราคะโทสะโมหะยังมีอยู่แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีลห้า ตัวความว่าจิตใจเริ่มมั่นคง จิตใจเริ่มเยือกเย็นลง อย่างกระถูกนินทาว่าร้ายเราเคยเคยโกรธมากมันก็โกรธไปกันแต่โกรธน้อยลง หรือว่าโกรธช้าลงความอาฆาตมาดร้ายการจองล้างจองผลาญไม่มีโกรธแล้วก็แล้วกันไป ผ่านแล้วก็แล้วกันไป ถ้าจิตใจของเรามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย และก็เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีศีลห้ากำหนดสิบบริสุทธิ์ ถ้าเรามั่นใจจริงๆอย่างนั้น เวลาว่างหน่อยหนึ่งก็ใช้กำลังของทิพยญาณ เป็นเจโตริยานดูจิตใจของเราเอง ว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันแล้วหรือยังดูสิกขาบทเราไม่บกพร่อง แต่ว่ากระแสจิตจริงๆของเราจะแค่ฌานโลกีหรือความเป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้ถ้าจิตยังทรงแค่ฌานโลกีอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นแก้วธรรมดาเฉยๆจะเป็นแก้วใสเฉยๆแต่แก้วที่ผสมวิปัสสนาญาณชำระมันจะเป็นแก้วใสสวยขึ้น แต่ว่าไม่มีประกาย ถ้าความเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาบันปรากฏ จะปรากฏมีประกายรอบดวงจิตอันนี้ต้องระวังนะ ถ้ามีประกายรอบดวงจิต บางๆอันนี้ไม่ใช่พระอริยเจ้า เป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่เข้าถึงพระอริยพระโสดาบัน ถ้าจิตมีกระแสใสเป็นแก้วแล้วก็เป็นประกายแพรวพราวปริยัติ มีความลึกไปประมาณหนึ่งในสี่ของจิต ต้องดวงจิตมันเป็นดวงเป็นแก้ว ลึกไปหนึ่งในสี่ของจิตอย่างนี้จิตของท่านเป็นพระโสดาบัน ในเมื่อจิตเข้าทรงเป็นพระโสดาบันแล้วมันจะมีการถอยพระโสดาบันนี่ไม่เสื่อม ทำยังไงก็ไม่เสื่อม ถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นพระอริยะเจ้าขั้นหรือพระโสดาบัน ตอนนี้เราก็มาดูคนอื่นบ้าง เขาเลยเจโตวิริยานอยากจะรู้ใจคนอื่น แต่การอยากรู้ใจคนอื่นตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาต้องตรวจใจเราก่อน ดูใจแล้วว่าเวลานี้สะอาดหรือสกปรก ถ้าสำหรับท่านผู้ทรงฌานโลกี ถ้าจิตมันมัวพยายามข่มสมาธิให้ทรงก็ข่มนิวรณ์แล้วตั้งสมาธิให้ทรงตัว ประเดี๋ยวจิตมันจะเปลี่ยนสี จากมัวมัวจากสกปรกค่อยสะอาดขึ้นทีละน้อยละน้อย ถ้าข่มถึงที่สุดจิตจะเข้าถึงอุเบกขาคือฌานสี่จิตจะเป็นแก้วใสสะอาดอันนี้จะทรงสมาธิได้ดีมาก ถ้าซ้อมแบบนี้ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะดูใจคนอื่นเราก็ต้องซ้อมดูใจตัวเองให้คล่อง ถ้าเห็นคนปั๊บเราอยากจะทราบว่าคนนี้ทรงฌานโลกีหรือเปล่า หรือว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราจะรู้ได้ทันทีว่าเขาทรงฌานโลกีหรือเปล่าหรือคนธรรมดาสมมติว่าถ้าเรา มีกำลังใจใสขั้นถึงพระโสดาบัน เราจะรู้ใจคนอื่นได้แค่พระโสดาบัน จะรู้สูงไปกว่านั้นไม่ได้ หรือว่าเราได้ชั้นหนึ่งก็รู้จิตใจเขาแค่ชั้นหนึ่ง ได้ชั้นสองสามสี่ก็รู้จิตใจเขาแค่นั้นหรือคนโสดาบันก็รู้จิตใจแค่นั้นเรารู้สูงไม่ได้ ถ้าเขามีกำลังใจสูงกว่าเราเรามองเห็นแล้วจะมืดไม่เห็นดวงใจเขาไม่เห็นจิตไม่เห็นกระแสจิตของเขา อย่างนี้แสดงว่าท่านผู้นั้นมีกำลังใจสะอาดสูงกว่าเรา ตอนนี้ถ้าเราอยากจะทราบ ในเมื่อกำลังของเราไม่สามารถจะรู้ได้จริงๆแต่เราอยากจะรู้จะทำไง อันนี้ให้ติดต่อขอตรงขอบารมีตรงพระพุทธเจ้าตรง ขอถามท่านว่าบุคคลนี้เป็นผู้ทรงฌานชั้นไหน เป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนอยากจะรู้ อันนี้ท่านบอกตรงแน่ ตรวมความว่าวันนี้ก็มายันกันแค่จุตูปปาติญาณ มันยังไม่จบ เพราะอะไรขอทบทวนอีกหน่อยหนึ่ง ว่าทุกคนที่ปฏิบัติได้แล้วอย่าคิดว่าเท่าที่ทำได้มันพอมันเต็มกำลังของมโนยิทธิอันนี้ยังไม่ได้พอ ทำได้แล้วต้องคล่องจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิพยญาณต้องฝึกให้คล่องจริงๆว่าการคล่องจริงๆกับทิพยญาณในการอยากรู้นี่ อย่าลืมว่าเรารู้เองก็ได้ แต่ว่ากำลังใจของเราไม่แน่นอนนักรู้อาจจะผิดบ้างถูกบ้างและพลาดใครๆบ้าง ถ้าต้องต้องการรู้ให้ตรงจริงๆให้ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงจะไม่ผิด แต่ก่อนที่จะทูลถามพระพุทธเจ้านี่ต้องทำใจเป็นอุเบกขาเสียก่อน คือทำกำลังใจให้มีความแจ่มใสโดยมากใช้เจโตวิริยาน ใช้ทิพยานนี่เป็นกำลังของเจโตวิริยาน ดูจิตใจของเราก่อนว่าจิตใจของเราใสสะอาดดีแล้วหรือยัง ถ้าจิตใจเราใสสะอาดถึงขั้นแก้วยังไม่มีประกายก็ไม่เป็นไร ถือว่าถ้ามีประกายมีประกายแจ่มใสพอไหมเป็นแก้วสะอาดพอไหม ถ้าใจเป็นแก้วสะอาดดีและประกายแพรวพราวระยับดี แสดงว่าเวลานั้นจิตเป็นอุเบกขาญาณ ถ้าจิตเป็นอุเบกขาญาณก็ไม่มีอุปาทานเข้ากิน ตอนนี้เราก็ถามตรงพระพุทธเจ้าจะไม่มีการผิดจากคำพยากรณ์ของพระองค์เลย แต่ว่าถ้าเราจับพลัดจับผลูจิตกำลังมัวมัวกิเลสกำลังครอบงำจิต จิตกำลังคิดอยากเกิดขึ้นอยากจะรู้อุปาทานกิน คิดว่าคนนั้นเขาชั่วคิดว่าคนนี้เขาดีอารมณ์นี้ยังมีอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้จะถูกมารแทนพระพุทธเจ้า กำลังมารคือกิเลสมารจะ แสดงตนเหมือนพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสผ่องใสมาก และพยากรณ์ผิดผิดถูกถูกไม่ตรงตามความเป็นจริง ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงระมัดระวังข้อนี้มาก วันนี้ก็พูดได้แค่นี้นะต่อนนี้ไปก็เป็นการแนะนำในการฝึกมโนยิทธิ ไอ้ที่พูดเนี่ยก็เป็นวิทยาเป็นวิชาการของมโนยิทธิต้องใช้กัน การฝึกกรรมฐานที่เรียกว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ อันดับแรก จะต้องสร้างทิพยญาณให้เกิดก่อน แต่ว่าก่อนอื่นทั้งหมดขอทุกคน ก่อนที่จะภาวนาและเวลานี้ก็ได้พระพุทธเจ้าแนะนำให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงคือทั่วโลก ทั่วโลกทุกจักรวาลว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราจะเป็นมิตรที่ดีของท่านผู้นั้นเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร คนก็ตามสัตว์ก็ตามในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข สร้างกำลังใจแบบนี้ได้อารมณ์ใจจะเยือกเย็น หลังจากนั้นก็ใช้ ใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก คือเวลาคือเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ หลังจากนั้นก็ใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ เวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามว่าพะทะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามว่าพะทะ เวลาให้ใจปล่อยไปตามเรื่องของร่างกายร่างกายให้ใจแรงให้ใจเบาก็เป็นเรื่องของร่างกาย อย่าบังคับร่างกายเป็นแต่เพียงเอาจิตเข้าไปรับทราบ ถ้าจิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกชื่อว่าจิตมีสมาธิแล้ว เป็นสมาธิในอานาปานุสติ หลังจากนั้นก็ภาวนาควบหายใจเข้านึกว่านะพระนี่รู้รู้เป็นสมาธิในภาวนาด้วย หายใจออกเนื้อพาทะเป็นการรู้เป็นนั้นว่ามีสมาธิสองขั้นสองอย่างร่วมกันคืออานาปานุสติกับคำภาวนา ในขณะที่ภาวนาอยู่ขอทุกคนอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าไปอยากรู้อยากเห็นในตอนนั้นอารมณ์จิตจะฟุ้งซ่านจิตจะไม่เป็นสมาธิไม่มีกำลัง ขณะที่ภาวนาอยู่นั่นเฉพาะต้องการให้จิตทรงกำลังเท่านั้นเอง ความเป็นทิพย์ยังไม่เกิด ความเป็นทิพย์จะเกิดได้ตอนต้องใช้ปัญญาตัดกิเลส อันนี้ต่อไปก็จะครูเขาจะแนะนำเวลาที่ครูเข้าไปแนะนำตอนนั้นให้ทุกคนเลิกจากภาวนาเลิกจะรู้ลมหายใจก็ออก เขาจะให้ภาวนาอยู่ประมาณสิบนาที มีคนไปนั่งข้างหน้าก็ดีและนั่งกลางวงก็ตาม ทราบว่าเขาจะเข้าไปแนะนำเรื่องครูผู้สอน พอเขาเริ่มเข้าไปแนะนำแล้วก็เลิกภาวนาเลิกรู้ลมหายใจก็ออก แต่ว่าเอาใจไปจดจ่อที่เสียงที่เขาพูด เขาจะแนะนำในการด้านตัดกิเลส ขณะที่จิตเราฟังเสียงธรรมะในการด้านด้านตัดกิเลสอยู่ เวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์จะเกิด ในเมื่อความเป็นทิพย์จะเกิดตอนนี้ครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์มีแล้ว แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามในวงนั้น นี่อาจจะเป็นหลายๆคนก็ได้ เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกและไม่ได้ถามถึงตัวเขาเขาหมายถึงเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ ถ้ามีความรู้สึกว่ามี อย่ายั้งตัวให้ตอบทันทีว่ามี ต้องมีความรู้ตามีความเข้าใจว่าความรู้สึกแรกถูกต้องเสมอไม่ผิด ผิดหรือไม่ผิดไม่ต้องกลัวเพราะเรากำลังศึกษา ต่อไปเขาจะถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็ตอบตามความรู้สึกของเรา เขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรถ้าตอบถูก อย่างนี้ก็แสดงว่ากำลังความทิพย์เริ่มมี ที่ความเป็นทิพย์ที่จะได้กันย่อมไม่สม่ำเสมอกัน บางคนได้จิตสะอาดมาก จิตมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าจิตสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดน้อยมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งหมดให้เชื่อความรู้สึกของจิต หลังจากนั้นแล้วครูเขาจะแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน อันเป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหม ที่นั่นเป็นที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วกับมวยผมของพระพุทธเจ้า ไปและจะพบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ที่นั่นและเทวดากับพรหม ถ้าไปชมนมัสการที่นั่นพอสมควรกำลังใจดี เขาก็จะแนะนำให้ท่องเที่ยวไปสู่ภพนิพพาน สำหรับญาติโยมที่ได้แล้วถ้ามีการซักซ้อมก่อนจะซักซ้อม ขอให้ตั้งอารมณ์ใจยึดอริยสัจเห็นทุกข์ในร่างกาย ทุกข์ในความเกิดทุกข์ในความแก่ทุกข์ในความป่วยทุกข์ในความตาย เมื่อเห็นทุกข์อย่างนี้เราคิดว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ไม่ต้องเราจะไม่มีต่อไปจะขอตายเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็จิตใจจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านที่เคยเห็นแล้วให้ชัดเจนแจ่มใสตั้งกำลัง ตั้งกำลังใจคอยครูที่นิพพานอย่างนี้ทุกท่านเวลาครูไปซักซ้อมจะมีสภาพชัดเจนแจ่มใสและคล่องตัวมาก อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพุทธรูปเพื่อสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน